จ๊ะจิตตาภาคงเอิญเผยภาพลูกแฝดอายุครบ1เดือนแล้วแฮปปี้สุดๆ เป็นช่วงเวลาที่ครอบครัวกำลังแฮปปี้สุขสันต์อย่างยิ่งสำหรับนักแสดงสาวจ๊ะจิตตาภาแจ่มปฐมกับสามีหนุ่มเอิญนิธิพัฒน์เอื้อวัฒนสกุลหลังจากคลอดลูกชายฝาแฝดชายหญิงไปเมื่อวันที่ 24 มิถุนายนที่ผ่านมา โดยตั้งชื่อสุดน่ารักว่า
น้องโอบ-น้องอารี
ล่าสุดคุณแม่คุณพ่อป้ายแดงออกมาโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว อัปเดตพัฒนาการของลูกน้อยฝาแฝดว่าตอนนี้ทั้งคู่อายุครบ1เดือนแล้วจ้า โดยคุณแม่จ๋าได้โพสต์ข้อความว่า 1 month old 24.07.64 #โอบอารี พร้อมกับอวดภาพสุดน่ารักน่ารักของหนูน้อย เผยให้เห็นหน้าตาน่ารักน่าชังมาก และโมเมนต์ที่อบอุ่น ด้วยการให้ลูกฝาแฝดใส่เสื้อคู่ที่เขียนว่า The New Boss อีกด้วย งานนี้ก็มีเพื่อนๆดาราและแฟนคลับแห่เข้ามาชื่นชมความน่ารักน่าชังของแฝดน้อยทั้งคู่ พร้อมส่งอีโมรูปหัวใจสีแดงมาให้แบบรัวๆเลยทีเดียว ขอขอบคุณภาพจากจิตตาภา เอิญนิธิพัฒน์น้องโอบ น้องอารี ภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าว INN News ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ